ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้ไปกันที่ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ติดตามความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองที่ร้องทุกข์เข้ามาว่ามีการขุดถนนเพื่อฝังท่อ ซึ่งส่งผลให้กินพื้นที่ถนนเข้ามาหนึ่งเลน ทำให้รถสัญจรไปมาลำบาก ผ่านมาหลายเดือนก็ไม่มีการแก้ไข อยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการโดยด่วน ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ทันทีที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตำบลชุมแสง ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดระยอง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการฝังท่อริมถนนพบว่าพื้นผิวถนนมีสภาพต่างระดับและเป็นฝุ่นลูกรัง กินพื้นที่ถนนเข้ามาถึงหนึ่งเลน รถที่ขับขี่มาด้วยความเร็วหากไม่ทันระวังมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย โดยเฉพาะช่วงกลางคืนที่แสงสว่างน้อยอาจมองไม่เห็น สอบถามชาวบ้านได้ความว่าบริษัทเอกชนเป็นผู้รับเหมาขุดฝังท่อบนถนน
ท่อ
อ๋อเขามาขุดท่อ
ครับท่ออ่าวางท่อน้ำของบีทนะครับ
ครับ
ก็มันจะเป็นแนวเนี้ย ยาวไปเลย แล้วตรงนี้ก็ปกติมันไม่ลึกขนาดนี้
ครับผม
รถมันจะฉลับบ่อยตรงนี้
อันนี้ที่เขามาทำเพราะตอนขุดท่อมันถึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นบ้านเมื่อกี้ป้าบ้านตรงนี้เขาบอกว่าเขาบอกตอนแรกเขาบอกจะทำอะไรให้นะแต่เขายังไม่มาทำเห็นว่าไม่มาทำสักที
เขาจะมาทำอ่า อ่าลาดยาง
อ๋อ
ลาดยางแถบทั้งแถบเลยทางนู้นแล้วก็ ไปถึงนี่
ครับ
อ่าแต่ก็ยังไม่เห็น หรือว่าเขายังเก็บงานไม่
ซึ่งทางบริษัทรับเหมาได้แจ้งชาวบ้านว่าจะดูแลแก้ไขทำการลาดยางถนนให้กลับมาเป็นสภาพเดิม แต่ผ่านมาหลายเดือนแล้วไม่มีความคืบหน้า สภาพผิวถนนยังเละเหมือนเดิม ทีมงานศูนย์จึงได้ประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสง และหากมีความคืบหน้าอย่างไร จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งครับ